Hey, I'm sorry, I got famous in the motherfucking hurry. My.
โอ้ยไม่เห็นมีผีสักตัวเลยมันตามมาแล้วโอ้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยไอผีเปรตวิ่งเร็วชิบหายเลยตัวเลยอ้าใส่ชุดสีฟ้าไปแล้วโอ้ช่วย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 อ้าโอ้ยอะไรของพี่ไอผีนี่เชี่ยนี่อะไรไม่รู้อะไรของมันเนี่ยโอ้ เซิร์ฟนี้ไม่อ้า เซิร์ฟนี้มันมีตั้ง15 ล้านคนมันไม่ตามแต่กูคนเดียวมันมีแต่กูคนเดียวอุ้ยผัดส่งช่วยด้วยไอ้ก็ได้ช่วยไอผีเปรตโอ้ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยไอผีเปรตนะโอ้มันตามกูมาไม่หยุดเลยเซิร์ฟนี้มีคนตั้งเยอะมันไม่ไปตาม โอ้ผีนี่เปรตจริงๆเลยอะใครก็ได้ช่วยกูด้วยนี่กูโดนไล่ตามนะนี่
I don't care, you can try to say the fuck shit all about me.
โอ้ยกูจะ ตายเลยใคร ก็ได้ช่วยด้วยกูด้วยรีบพัดส่งช่วยด้วยเฮ้ยใครพระเจ้าเอ้ยทางตันอุ้ยอะไรโอ้ยตกใจเพื่อนเฮ้ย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 รอดไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
I've been moving
โอเค รอดสักทีนั้นนี้ อุ้ยอะไรวะ อะไรอ้าใครก็ได้ช่วยด้วยมันตามกูมาอีกแล้วนี่เป็นตัวที่สองแล้วนะเว้ยอะไรเนี่ยมันตามตัวที่สองแล้วมันเซิร์ฟนี่มันมีกี่คนวะเนี่ยหรือว่ามันมีแค่กูเดียวอ้ายมันตามกูอย่างเดียว <laughs> ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใจโปรดพระเจ้าโอ้พระสงฆ์ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอุ้ยผีเปรตนี่วิ่งเร็วก็เร็วเกินไปไหมวิ่งตามวิ่งหนีมึงทันแน่มึงไม่ได้จับกับกูแต่ไปกูไม่อยากเล่นกับมึง
I don't care, you can try to say the fuck shit all about me.
ใคร ก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยมันจะ
I've been moving.
ฆ่ากูแล้วโอ้ยข้างหน้าทางตันเลี้ยวอุ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยอุ้ยเอ้ามันไม่ตามเพื่อนโอ้ยโอ้ยกูจะตายโหงแล้วใครได้ช่วยด้วยไอ้ผีเปรตนี่โอ้ตายโหงแล้วกูวิ่งช้ามากเลยโอ้ยทางตันอีสัตว์อุ้ยอีสัตว์ทางตัน อีสัตว์ทางตันอุ้ยโอ้ย มันเลิกตามกูสักทีนะ อุ้ยผีเหี้ยมากเลยโอ้